สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบ 10 บทเรียนอันทรงพลังจากหนังสือการให้อภัยที่คุณไม่สามารถลืมได้ วิธีเดินต่อไปเพื่อสร้างความสงบและความทรงจำที่เจ็บปวด และสร้างชีวิตที่สวยงามอีกครั้ง คำว่าการให้อภัยที่คุณไม่สามารถลืมได้ เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเคยมีช่วงเวลาแบบนี้ แบบที่ต้องผ่านประสบการณ์ที่ยากลำบาก และอาจจะไม่สามารถลืมได้ นักเขียนเล่มนี้ได้กล่าวถึงวิธีที่เราสามารถเรียนรู้การให้อภัย และดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างสงบสุข หนังสือเล่มนี้นำเสนอแนวคิดที่ผ่านการสอนเราว่า การให้อภัยไม่ใช่แค่เรื่องของคนที่เคยทำให้เราเจ็บปวด แต่เป็นเรื่องของการปลดปล่อยตัวเราเองจากการโทษตัวเองและความกังวล นอกจากนี้ยังมีเทคนิคและวิธีการในการสร้างชีวิตที่สวยงามอีกครั้ง โดยการมองหาความสุขและความสบาย ความสงบภายในตัวเราเอง วิธีการให้อภัยและเดินต่อไป สามารถแตกต่างกันไปในแต่ละบุคคล แต่ที่สำคัญคือการเริ่มต้นจากการยอมรับความเจ็บปวด และความสูญเสียที่เกิดขึ้น หนังสือได้เขียนถึงการพัฒนาความเข้าใจและการปล่อยวาง เพื่อคืนชีวิตกลับสู่สมดุล เป็นหนังสือที่ช่วยให้เรารับแรงบันดาลใจ และเปลี่ยนแปลงชีวิตได้อย่างเร็ว เพื่อให้เห็นสิ่งสำคัญและเติมเต็มสิ่งที่มีคุณค่ากับชีวิตของเราอีกครั้ง เรามาเริ่มกันเลยค่ะ บทเรียนที่ 1 การให้อภัยเป็นของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเอง ไม่ใช่ให้ผู้กระทำผิด การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าการปล่อยให้ผู้กระทำผิดให้ลอยนวล แต่มันเกี่ยวกับการปลดปล่อยตัวเองจากภาระของความโกรธ ความเคือง และความขมขื่นที่ยึดมั่นในความรู้สึกเหล่านั้น ที่มันอาจเกิดขึ้นในใจได้ จงระลึกเสมอว่า ยิ่งให้อภัยเร็วเท่าไหร่ เราก็ยิ่งปลดปล่อยตัวเราได้เร็วเท่านั้น บทเรียนที่ 2 การให้อภัยไม่ใช่การปลองดอง คุณสามารถให้อภัยบางคนได้โดยไม่ต้องปลองดองกับเขา ในบางกรณีหรือในบางความขัดแย้ง การปลองดองอาจเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้ แต่การปลองดองอาจจะเป็นเรื่องของการปลดปล่อยสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้ว การปล่อยวางอดีต เพื่อจะได้เดินหน้ากับชีวิตของตัวเอง บทเรียนที่ 3 การให้อภัยเป็นกระบวนการไม่ใช่เหตุการณ์ การให้อภัยใครสักคนแท้จริงแล้วเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยระยะเวลา และระยะของความพยายาม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง หากคุณได้รับความเจ็บปวดอย่างแสนสาหัส อย่าคาดหวังว่าจะรู้สึกโล่งอก หรือการให้อภัยทันทีในชั่วข้ามคืน จงอดทนกับตัวเอง และปล่อยให้เวลาเป็นกระบวนการรักษา และคลี่คลายเหตุการณ์ต่างๆ หรือปล่อยวางให้เป็นไปตามธรรมชาติ บทเรียนที่ 4 คุณไม่จำเป็นต้องให้อภัยทุกคนที่ทำร้ายคุณ คนบางคนอาจไม่สมควรได้รับการให้อภัยจากคุณ และก็ไม่เป็นไร คุณมีสิทธิ์ที่จะปกป้องตัวเองจากอันตรายที่จะเกิดขึ้น หรือป้องกันไม่ให้เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นอีกครั้ง ทั้งกับคนเดิมหรือกับคนใหม่ และไม่ผิดที่คุณจะต้องกำหนดขอบเขต หรือสร้างกำแพงกับคนที่ทำผิดต่อคุณ บทเรียนที่ 5 การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเป็นการลืมสิ่งที่เกิดขึ้น การให้อภัยไม่ได้เป็นการลบอดีต หรือทำราวกับว่าเหตุการณ์ที่เจ็บปวดนั้นไม่เคยเกิดขึ้น แต่มันเกี่ยวกับการเลือกที่จะไม่ปล่อยให้ความทรงจำเหล่านั้นเป็นตัวกำหนดปัจจุบัน หรือกำหนดอนาคตของคุณ บทเรียนที่ 6 การให้อภัยไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการไว้ใจ หรือความเชื่อใจที่จะต้องได้รับกลับมา แต่กลับ กัน มันกลับเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาในการสร้างความเชื่อใจให้กับคนที่ทำร้ายมัน การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องเชื่อใจคนคนนั้นอย่างลึกซึ้ง หรือ อย่างคนตาบอดอีกครั้ง แต่มันสามารถช่วยให้คุณเริ่มสร้างความสัมพันธ์ใหม่ หากสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่คุณเลือกที่จะทำและอยากให้มันดีขึ้น บทเรียนที่ 7 การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องชอบคนที่ทำร้ายคุณ คุณสามารถให้อภัยใครบางคนได้ โดยที่ยังไม่ชอบ หรือไม่ได้สนับสนุนการทำงานของพวกเขา การให้อภัยคือการปลดปล่อยตัวเองออกจากอารมณ์เชิงลบทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับบุคคลนั้น โดยไม่เกี่ยวกับการเปลี่ยนความรู้สึกของคุณที่มีต่อพวกเขา บทเรียนที่ 8 การให้อภัยเป็นทางเลือก ไม่ใช่เป็นภาระผูกพัน หรือไม่ใช่เป็นสิ่งที่คุณต้องทำ คุณมีสิทธิ์ที่จะเลือกว่าจะให้อภัยใครสักคนหรือเหตุการณ์บางอีกคันหรือไม่ ไม่ได้มีใครบังคับให้คุณให้อภัยได้ ยกเว้นตัวคุณเองจะต้องเป็นคนเลือกที่จะให้อภัยเอง และ คำตอบหรือทางเลือกในการที่จะทำให้อภัยนั้น ไม่มีถูกหรือผิด บทเรียนที่ 9 การให้อภัยนั้นทรงพลังอย่างยิ่ง การให้อภัยอันอาจส่งผลต่อชีวิตของคุณอย่างลึกซึ้ง มันสามารถปลดปล่อยคุณจากภาระที่เกิดขึ้นในอดีตได้ ช่วยให้คุณสามารถหายจากบาดแผลที่เป็นอยู่ และเปิดโอกาสใหม่ๆ ให้กับตัวคุณเอง เพื่อความสุขและความสมบูรณ์แบบของชีวิต บทเรียนที่ 10 คุณสมควรได้รับการให้อภัย เช่นเดียวกับคุณมีความสามารถในการให้อภัยผู้อื่น คุณสมควรได้รับการให้อภัยสำหรับความผิดพลาดและความบกพร่องของคุณเอง การให้อภัยตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ ของกระบวนการในการรักษาและเยียวยาบาดแผลที่เกิดขึ้น และช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยหัวใจที่เบาขึ้น และมีความสุขมากขึ้น อย่างน้อยหากบาดแผลนั้นยังไม่หาย แต่คุณสามารถอยู่กับบาดแผลนั้นได้อย่างไม่มีความเจ็บปวด ความขุ่นเคือง หรือความโกรธอีกต่อไป เป็นอย่างไรบ้างคะ แนวทางการให้อภัยทั้งหมดที่กล่าวมา วิธีการให้อภัยและเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป สามารถแตกต่างกันได้ในแต่ละบุคคลนะคะ แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือการเริ่มต้น โดยต้องเริ่มจากการยอมรับความเจ็บปวดและความเสียหายที่เกิดขึ้น และค่อยๆพัฒนาไปเป็นความเข้าใจและการปล่อยวาง เพื่อคืนชีวิตให้กลับมาสู่ความสมดุลอีกครั้ง หวังว่าคลิปนี้ทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ และการเปลี่ยนแปลงชีวิตในเร็ววันนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณค่ะ